มันจะเป็นยังไงทุกคนครับถ้าเกิดว่าเรานั้นสร้างกำแพงโขดหอยนะพวกนาย
โอ้โห
โดยกำแพงนี้นะครับเราจะทำการสร้างด้วยการเอาต้นอ่อนเนี่ยมาเรียงกันให้มันเป็นโขดหอยนะพวกนายตามภาพนี้เลยฉันสเก็ตไว้แล้วเป็นไงสวยไหม
ภาพนี้นายขโมยมาจากเด็ก3 ขวบปะเนี่ย
เอาว่าไงนะเวลาศัตรูมันจะเดินมาหาเราเชื่อว่ามันต้องใช้เวลาในการเดินนานแน่นอน
โอ้โห
อย่าว่าแต่ศัตรูเลยพวกเราก็เหมือนกันนี่แหละ
สิ่งสำคัญเลยทุกคนครับคือการตัดไม้นะครับผมรีบตัดแล้วพวกนายฉลามต้องหวังพึ่งนายเลยนะเว้ยในคลาสตัดไม้
โอเค
ใครจะเป็นคนวางให้ฉันวางไหมไอ้ขดหอยเนี่ย
ก็ต้องเป็นนายสิเจ้ากบนายมีภาพ
ไหนดูก่อนว่ามันจะสามารถวางได้ใกล้สุดกับในฐานเราคือตรงนี้นะคนเราจะเริ่มจากจุดนี้แล้วทำเป็นวงกลมขดหอยไปเรื่อยๆอาจจะต้องซูมภาพหน่อยนะเพื่อทำการเห็นชัดๆนะครับ
ฉันเอามาให้แล้วอีก2 อัน
ขอบคุณมากเลยพวกนายอันนี้มาวางไว้ตรงนี้โอเค พวกนายฉันขอเลิกทำตอนนี้ทันไหมวะ
อย่าเพิ่งท้อดิจะกราบ
นายก็วางชิดกันเกินเจ้ากบฉันว่านายวางไกลๆหน่อยก็ได้
ดูทุกคนครับลองคิดสภาพดิยิ่งโขดหอยมันไกลอ่ะเท่ากับว่ามันต้องวางกว้างขึ้นยิ่งเยอะขึ้นนี่คือแค่แถวแรกนะเนี่ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยเราจะไปจะต้องตัดต้นที่มันโตตรงนี้บ้างนะทุกคนเพราะว่าจะได้มาเป็นเฟิร์นนะครับแล้วค่อยวางต้นกล้าใหม่นะเรารอได้อยู่
อาจเจอโอ้ยดีมากเลยอ่ะโดนหลายต้น
ทีเดียวเอง
คือช่วงต้นเนี่ยผมวางติดกันไปหน่อยนะครับต้นมันเลยซ้อนกันเยอะหน่อยวันที่4ในเกมนะทุกคนครับนี่กำแพงแล้วประมาณนี้เลย คาดว่านี่จะมาบรรจบตรงนี้ก็ได้ใช้เวลาไม่นานมากและหลังจากนั้นจะเริ่มทำโขด2ได้เลยนะพวกนั้นนะ
นึกถึงอนาคตและกลัวตัวเองจริงๆเลยสร้างของที่ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
กลัวทำไมวะ
ก็กลัวความเก่งไงเจ้ากบ
แต่ตอนนี้กลัวก่อนว่าจะสร้างเสร็จหรือเปล่าเนี่ยกลัวตรงนี้ก่อน
<laughs>
นี่ดูดิอู้แล้วพอมันโตปุ๊บหูเหมือนแบบเราอยู่ในสนามฟุตบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยเลย stadium มา
ว้ายแล้วฝน้เริ่มตกแล้วกองไฟยังไม่เวล 6เลย
โอ โอ้แย่แล้ว
เหลือฝั่งนะฉันยิงไปแล้วในคลิปก่อนคือใช้ assassin ไม่ได้เรื่องเลยนะทุกคนนะคลิปนี้ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นไซบอร์กเหมือนเดิมได้เรื่องกว่าเยอะ
พอช่วยเด็กแล้วอ่ะอย่าเพิ่งเอาตัวเด็กมานะเดี๋ยวพอวันเพิ่มแล้วฝนมันตกนะเอาแค่ของก่อนก็พอ
ก็คือมาเอาของแต่ไม่เอาเด็กโอ้ย
หวังเอาของอย่างเดียวเลยนี่นะ
เดี๋ยวหนูรอไปก่อนนะเดี๋ยวพี่มาช่วยทีหลังนะรอไปก่อนโอ้ยเดี๋ยวนะลูกบาสมาได้ไงไม่เคยเห็นเลยไอเลี่ยนแนวมาจากไหนอ่ะ
ฉันเอามาจากสนามบาสแถวๆนี้จะกราบ
ไหนลองปลาที่มันปลาได้ไหม
ฮัสซ่า
โอ้โห ปลาได้
โอ้ แล้วถ้าปลาใส่หมาป่าอะไรมันเลือดลดไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิปลาใส่หวยเล่นนะโอ้ไม่โดน
ไม่โดนพอไปนู่นด้วย
ออกไปข้างนอกแล้วฉันไม่กล้าไป
เดี๋ยวค่อยไปเอาตอนเช้าก็ได้นะฉันกำลังจะบรรจบขดแรกเว้ยไปขด2ต่อนี่คือขดแรกนะครับพอเราจะเดินแล้วก็นี่ขด2ก็ต่อไปนะทุกคนนะซึ่งขนาดความกว้างระหว่างทางก็ประมาณนี้ถือว่าไม่ได้กว้างไม่ได้แคบกำลังพอดีเลย
โอ้ยแล้วฉันอย่างแย่เลยทุบต้นไม้อย่างเยอะไม่เจอต้นอ่อนเลยอ่ะ
นายไปทุบต้นแก่หรือเปล่าแล้วไม่เจอต้นอ่อนอ่ะแล้วทุกคนครับเวล6เรียบร้อยครับตรงนี้สบายแล้วพวกนายหลังจากนี้เชื่อไหมว่าเล่นมา20 วันเนี่ยก็ยังไม่ได้ขวานแดงเลยนะ เป็นไงโอ้
เออ
และวันนี้
เลื่อย
ไปอ่ะ
เลื่อย
ไปเรื่อยๆโอ
ไอ้ เจ๋งไปเล้ ย
ได้เวลาต้นไม้ใหญ่ล้างโลกแน่นอน
ขอเลื่อยขอเลื่อย
เปิดเลยไปเลย
ขอเลื่อยหรือว่าขวานแดงก็ได้
ว้า ได้เกาะหนาม
เอา
ใส่เลย
โอ้ ยังกากเลย ฉันได้ขวานแดง
ว้าว
อ้าวคุ้มค่าอยู่ เฮ้ยขนหอยของพวกเรานี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูไอ้เรื่องในตัดต้นไม้ใหญ่นี้ไปเลยดีกว่าฉันตัดต้นนี้ที่มันอยู่ในฐานเรานี่
ได้เลย
ตัดไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆไป ฉลามดูสิพอเริ่มทำมันก็เริ่มบีบเข้าอ่ะขอโทษนะ
เฮ้ย ในวางอะไรข้างในเนี่ยเจ้ากบ
เฮ้ยวางไม่สวยเลย
เฮ้ย วางไปวางมามันก็มีมึนตากันบ้างไงอย่าว่ากันเลยเดี๋ยวฉันค่อยขยายออก
ไว้แล้วบุกแล้วบุกแล้ว
มาทำไมตอนนี้แล้วคนกำลังประชุมกันอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวจะขยายนะแล้วก็แบบเดี๋ยวพอต้นนี้โตค่อยมาทุบทิ้งเนาะ
ได้เลยฉลามฝากแก้ฉันทีบางทีฉันเมินไงสร้างวนๆไปเรื่อยมันเริ่มเบี้ยวแล้วทุกคนอย่าว่ากันเลยนะแถว2ใกล้มันจบแล้วทุกคนนี่ไง
เย
เย้
นั่น้คือคนหนึ่งคนสองนะครับผมนี่ประมาณนี้ต่อไปเราก็จะขดไปอีกขั้นหนึ่งนะทุกคนเราจะเอากี่ขดดีวะแบบคนขี้เกียจก็คือจบขดนี้ก็จบเลย <laughs> หรือจะแบบ10ขดไปเลยไหม10ขด
ฉันขอไปขดตัวนอนแป๊บหนึ่งนะอย่างนั้นนะ
ฉันไม่อยู่แล้วจะกรอบฉันหนีดีกว่า
อ๋อย เนี่ยวางไปแล้วนะครับผมคนที่3เริ่มมีความเร็วมากขึ้นแล้วนะเพราะเรามีขวานที่ดีขึ้นแล้ว
ใช่เลย
แต่ก็ยังขี้เกียจอยู่ดีนะจริงนะ <laughs> แต่ว่ามันทีมันอาจจะมีพวกหินพวกอะไรมาขวางนะเราก็เลยต้องข้ามมันไปอ่ะ
ในอนาคตอาจจะมีที่ทุบหินก็ได้นะเจ้ากบ
ดูตรงนี้ก็จะแคบนิดนึงเวลาเดินนะทุกคนนะแต่ตรงนี้ก็จะปกติแล้วก็มีถังขยะมากันอีกนะครับเดี๋ยวเอาโขดสุดท้ายนี่ไม้ถึงตรงนี้แล้วกันตรงป้ายนี้แล้วก็จะเป็นอันสิ้นสุดนะเนี่ยพวกนายดูสิกำแพงขดหอยเราเริ่มไล่ผลเลยเห็นไหมศัตรูมันเข้ามาไม่ได้นะ
แล้วมันยิงเราได้ไหมด้านนอกอ่ะ
ยิงได้เลยเมื่อกี้เจ้ากบยังเจ็บอยู่เลย
ได้สิ มันเป็นปืนนะฉลามนะมันก็ยิงผ่านช่องมาเลย
ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
หลงทางใช่ไหมเราเจอกำแพงขดหอยพวกเราฮะ
ว้าเรียบร้อย
นี่แล้วตัวส่วนน้ำเนี่ยมันวางไม่ได้นะทุกคนนะเราก็ปล่อยให้มันเป็นที่ธรรมชาติแล้วกันตรงส่วนนี้แล้วทุกคนครับผมประกบตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ
กว่าจะเป็นก้นหอยแบบเนี้ยน่าสุดๆนะทุกคน
ใช่
เอาล่ะนี่เราก็มาทำการใส่ตามแนวร่องนะครับเพื่อมันไม่มีช่องว่างประเด็นคือเราทำทางเข้าอะไรยังเนี่ยฮะหรือเราต้องเดินตามขนหอยด้วย
เราต้องเดินตามขนหอยไปดิจะกลับ
อ๋อโอเคเราก็จะลำบากไปกับศัตรูด้วยใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนครับกวางโดนต้นไม้กินนะครับ <laughs> นี่ เนี่ยโดนครับขนาดคนเทยังต้องเดินวนขนหอยละมาเลยนะฮะเป็นไงคนเทเหนื่อยไหม
โล่งสุดเลยต้นไม้
หลังจากใช้เวลาเล่นมาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับกับการทำกำแพงขนหอยตอนนี้เราก็ถือว่าเสร็จแล้วละกันนะพวกนายนะ
เย้
เย้
มาเดี๋ยวเรามารีวิวเดินเลยซึ่งทางเข้าทางออกนี่มันจะอยู่ตรงเต็นท์ชมพูพวกนายไปเราเดินมาเลยจำลองนะ
ถือไฟฉายด้วยเผื่อมืด
ดูเราจะต้องเดินแบบนี้ไปน้องๆเดินกลับบ้านไปเลยนะอย่ามาอยู่ตรงนี้อันตราย
ใช่ระวังหลงไม่รู้ตัวนะ
ดูดิเส้นทางแบบนี้ถามหน่อยว่าศัตรูจะบุกไปยังไงเนี่ยฮะ
บุกมาก็กลายเป็นศพเหมือนพวกเมื่อกี้อ่ะ
ตรงนี้ยังไม่ใช่ทางออกนะครับแต่ออกได้นะเพราะว่ามันเป็นทางโล่งแล้วแต่ว่าเราเดินต่อได้พวกนาย
โอเคต้องเดินต่อต้องเดินต่อ
ตรงนี้มันปลูกไม่ได้อะทุกคนเลยไม่ได้ปลูกอะนะ
อันนี้อาจจะแทรกเพื่อนเอเลี่ยนหน่อย
เห็นแคบ
อันนี้ก็ออกได้เหมือนกันนะ
ไม่ออก
แต่เราต้องบอกทางออกที่แท้จริง เดินมาเรื่อยๆว่ายาวเหมือนกันนะเนี่ย
เราสร้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยจะกราบ
นี่แหละทางออกที่แท้จริงคือตรงป้ายนี่เลยทุกคนค่ะแคบมากโอ้
ที่ออกจะมืดเลยอ่ะ กลับเข้าไปก็สว่างแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาทดลองสุดท้ายนะก็คือปล่อยให้พวกศัตรูเนี่ยเดินเข้ามาดูซิว่ามันจะเดินไปหาเราถึงฐานหรือไม่นะพวกนายนะพอเราเดินเข้ามาอุ้ยเวียนหัวมาเดินไปเดินมาเนี่ยโอ้โหโค้งเยอะเกิน <laughs> ก็ไม่ต้องไปทำตามหรอกนะไอ้กำแพงเนี่ยไม่ดีผมบอกเลย
สร้างมาให้เวียนหัวเปล่าๆ
มันจะมืดให้เราตอนไหนเนี่ยฮะ
นานแล้วเนี่ยเอ้ยมืดแล้วมืดแล้ว
เดี๋ยวเราจะยืนหล่อๆเท่ๆตรงกองไฟนี่แหละทุกคนดูซิว่าจะมีอะไรโจมตีเราได้ไหม
เข้ามาได้หรือเปล่า
จะเป็นไงโอ้ยยังไงเห็นมันเดินอยู่
โอ้ย
ไอ้มันเดินตามคนหอยเลยเหรอ
มันเดินตามคนหอยมาเลย นั่นไงนั่นไงเดินเรียงกันมาเลยแน่
ฉลามฉลามอยู่ตรงนั้น
ดูเดินเลย
ฉลามโจมตีเจาะเข้ามา
เข้ามาได้2 คนน่ะ
มันเดินมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เลยนะไม่ใช่สถานที่เที่ยวนะเว้ยโจมตีมาเลยเจอกำแพงวนขนหอยชัดไปรู้สึกไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่ากับการเดินฮะคลิปประมาณนี้ละกันหวังว่าทุกคนจะชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับคนละ1ไลค์นะ
กบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม